เออเออตกน้ำแล้ว เจ้าหลงตกน้ำแล้ว
ตอนนึงอ่ะเจ้าของเขามาเล่นกับเขาเขาอ่ะ
เขาตามมาหาด้วยใช่ไหมเขาบอกว่า
เจ้าของ
เขาบอกว่าอะไรครับพี่ปื้มเขาบอกว่าคนข้างบ้านอ่ะเขาไม่ให้เลี้ยง เขาเลยมาหาที่ ที่คนดูแลเลี้ยงเขาได้เขาก็เลยพาเจ้าหลงมาปล่อย เฮ้ยเจ้าหลงทำอะไรอยู่ในสระว่ายน้ำพี่ปื้ม
เจ้าหลงมาเล่นด้วย
<laughs> วันนี้พี่ปื้มจะพาเจ้าหลง
ให้มันไหลให้มันไหล
เจ้าหลงเล่นน้ำด้วยเหรอโอ
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ต้องจับ้มันไม่ต้องจับมัน
เดี๋ยวเจ้าหลงตกน้ำไม่เอาเจ้าหลงกลัวน้ำหรือเปล่า
เจ้าหลงชอบ
เราต้องละลายพฤติกรรมเจ้าหลงด้วยการพายเรือให้เจ้าหลง
เจ้าเจ้าเจ้าหลงอ่ะยายบอกว่าเจ้าหลงอ่ะว่ายน้ำว่ายน้ำหลังโบโหลดบ้านได้
บ่อข้างหลังเหรอเก่งมากเลยเหรอ
ใช่ลองเอาปล่อยลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขานั่งเรือก่อน พาเขานั่งเรือก่อนเขาไม่น่าจะเคยนั่งเรือนี่จะเป็นการนั่งเรือครั้งแรก
หัวลงมาด้วย เดี๋ยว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 
ของเจ้าหลงเลย
ไอ้
เออเออตกน้ำแล้ว เจ้าหลงตกน้ำแล้วขึ้นเต็นท์เร็ว
ไอ้หลงเล่น
ไปเข้าเต็นท์เลยเย้
ว้าว
นี่เป็นการลงสระว่ายน้ำครั้งแรกของเจ้าหลงเลยวันนี้อยู่บนแพยางด้วยนะอยู่เต็นท์เดียวกับพี่ปื้มเลยดูดิดูเจ้าหลงดิ <laughs> เออ เป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรกของเจ้าหลงและพี่ปื้มนะครับโอ้โห แต่เสียดายนะน้องโปรดค่อนข้างจะกลัว กลัวเจ้าหลงมากเลย โอ้เจ้าหลงหิวยังพี่ปื้มหิวยัง
อยู่แล้ว
อ้าวเรามากินขนมกันดีกว่าพ่อมีปลาเส้นให้เจ้าหลงและพี่ปื้ม
ปลาเช่นรสชีสด้วยนะ
เจ้าหลงรออยู่พี่ปื้มครับขอหลงกินหน่อย
แป๊บนึงนะ
<laughs> ขอหลงกินหน่อยหลงกินไหมเจ้าหลงกินไหมลูก นี่กินนะเอาวางวางพื้นดูสิเจ้าหลงกินไหม
รสชีส
กินด้วย เจ้าหลงกินชีสเป็นเหรอ เจ้าหลงชอบเลยอะกินขนมเฉย อุ้ยพี่ปื้มให้เยอะเลยพอแล้ว
นี่
เผื่อเขากินไม่หมด
นี่เหลือเท่านี้
เหรอ อ้าวโห เจ้าหลงดูมีความสุขนะปกติเจ้าหลงนะครับเป็นหมาที่ชอบเล่นน้ำทั้งวันเลยนะครับตัวไม่เคยหยุดไม่เปียกสักทีเลยนะพี่ปื้มเนาะ ตั้งแต่เราได้เขามาครับเขาเป็นหมาที่ชอบเล่นน้ำมากๆหมาขี้ร้อนนะ เฮ้ยดูขอบตาเขาว่าเหมือนเขาร้องไห้เปล่า เขาเขาร้องไห้คิดถึงแม่เขาเปล่า
คิดถึงเจ้าของ
คิดถึงเจ้าของเหรอเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะเจ้าหลงมาอยู่นี่มีความสุขหรือเปล่า ดูครับจากวันแรกที่เพื่อนๆเคยเห็นกันตัวเล็กแค่ไหนครับ นี่ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เองนะครับ
วัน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 หนึ่งอ่ะเจ้าของเขามาเล่นกับเขาเขาอ่ะ
ตัวเขาใหญ่มาก เขาตามมาหาด้วยใช่ไหมเขาบอกว่า
เจ้าของ
เขาบอกว่าอะไรครับพี่ปื้มเขาบอกว่าคนข้างบ้านอ่ะเขาไม่ให้เลี้ยง เขาเลยมาหาที่ ที่คนดูแลเลี้ยงเขาได้เขาก็เลยพาเจ้าหลงมาปล่อยเราตามหาเจ้าของเขาเจอแล้วนะครับเขายินดีให้เราเลี้ยงต่อเลยใช่ป่ะพี่ปื้ม
ใช่
อ้าวนี่ครับ
เขาให้เราเลี้ยงทุกวันเลย
ก็เลยไป ใช่ก็กลายเป็นเพื่อนของเด็กๆกันเลย
ตอนนี้เรายังตั้งชื่อไม่ได้เลยนะ
ก็ตั้งชื่อเจ้าหลงนั่นแหละ เจ้าหลงเป็นลูกของมาเชล เจ้าหลงจะหมดแล้ว อย่ากินเยอะหูเขานอนกินเลยนะครับเพื่อนๆดูมีความสุขสุดๆเลยนอนอยู่ในเต็นท์ฉลามเลย
เฮ้ยปื้มอยากลงไปเล่นแล้ว
โอเคลงมาเลยเจ้าหลงจะจากตามลงมาไหมเนี่ย
ตามลง
เจ้าหลงตามพี่ปื้มลงน้ำกันเร็ว
มามามาแล้ว
น้ำปอดไปเล่นกับเจ้าหลงหน่อยเร็ว ไปมาเร็วเร็ว นู่นเจ้าหลงคิดถึงพี่ปื้มแล้วพี่ปื้มทิ้งให้น้องอยู่คนเดียว เจ้าหลงบอกนอนอยู่บนแพสนุกกว่า <laughs> ระวังระวังเราค่อยๆปล่อยเขาลงมา อ่าพี่ปื้มลงมาเดี๋ยวพ่อจะอุ้มเขาให้ อ่าเดี๋ยวพี่ปื้มจะพาว่ายน้ำ
ออกมาแล้ว
ลงมาแล้วมาเจ้าหลง
ลงน้ำให้มันลงน้ำ
เจ้าหลงลองว่ายน้ำดูนะว่ายน้ำกับพี่ปื้มเลยนะ อ่าแม่ช่วยเจ้าหลงว่ายน้ำโอ้เห็นไหมเจ้าหลงเป็นหมาที่ว่ายน้ำเก่งมาก
โอ้ย
เออเป็นไงครับ เรามีผู้ปกครองแล้วก็คนดูแลด้วยนะครับ
ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
อ่าจับคอเขาไว้เขาจะได้ไม่กลัว
ไม่เขาทำเอง
เห็นไหมเดี๋ยวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาเหนื่อย อ่าเดี๋ยวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาเหนื่อยประคองเขาไว้หน่อย
อันนี้คือหมาที่ว่ายเก่งมากเลยนะ
โอ้เขาจะจมแล้วแม่ช่วยหน่อยประคองเขาไว้ น้องโปรดดีใจมาก
เขาอยากขึ้นเขาอยาก
เขาอยากขึ้นแล้วเขาอยากขึ้นแล้วโอเค อ่าอยู่ในบ้าน <laughs> เออเจ้าหลงบอกขอนอนอยู่ในเต็นท์ดีกว่ามีความสุข อ้าวเอาบอลไปด้วยเจ้าหลงโอ้เจ้าหลงเล่นบอลด้วยนะครับ มีบอลอีกไหมมีบอลเรามีบอลอีกหลายลูกเลยเจ้าหลงเอาสีแดงมา สีแดงไหม
สีเหลือง
นี่เอาไปเลย
มีสีเหลืองไหมอะข้างหลังอะ
ฟ้าอีกอันนึงอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีเด็ก
สวัสดีเด็กๆเราต้องกอดเขาไว้ด้วยนะเขากลัวนะเวลาโคลงเคลงโคลงเคลงนะ อ่าพี่ปลื้มต้องกอดไว้พี่ปลื้มต้องกอดเขาไว้
ๆกอดไว้
เออกอดไว้กอดไว้เขากลัวเขากลัว เอาพอดีกว่าให้
อ่าโอเคเอาหลงออกดีกว่า
ให้เจ้าหลงออกดีกว่า
มาลงไปข้างล่างลงมา
ลงไหมลงไหม
อ่าลงลง
อ่าเหมือนอยากลงแล้วเจ้าหลงเปียกเยอะพอแล้วครับอ้าว นี่นะครับอ้าวชอบเลยใช่ไหมล่ะเจ้าหลง
เจ้าหลงอยากเล่นอีกหรือเปล่า
เนี่ยอยากเหมือนอยากลงอีกนะเนี่ยเจ้าหลง ลงอีกเหรอพอแล้วมั้ง
เจ้าหลงให้เจ้าหลงลงมาเถอะ
ลงไปไหน อยากให้เล่นน้ำอีกนะดูดิวนเวียนไม่ไปไหนเลย
ให้เขาลงมาเถอะสงสารเขา ให้เขาลงเถอะเอาสีแดง
อ้าวลูกบอลไปแล้วเจ้าหลงเก็บลูกบอลมาหน่อย <laughs> ดูเจ้าหลงเล่นบอล ดู
ไปหาเจ้าหลงเล่นบอลเลย
เจ้าหลงเตะบอลเป็นด้วยนะมันเพื่อนนี่ มาเร็วลงไปเล่นน้ำกับพี่ปลื้มเร็ว เร็วเอาบอลไปให้พี่ปลื้มหน่อย <laughs> เขากัดเขาเตะอยู่อ่ะ มามามาเอาไปให้พี่ปลื้มเร็ว ไป มามามาเร็วมาเร็ว โอ้หูกระโดดสองขาด้วย เอาเร็วมาเร็วเร็ว เร็วนี่ ตึงตึงโอ้โห
ว้าว
เขามงให้พี่ปลื้มแล้วนะพี่ปลื้มมาเอาแล้ว
พี่พึ่งอยากให้หลงลง
เจ้าหลงบอกไม่สนใจใครแล้วผมจะกินผมจะกินปลาเส้น ปลาเส้นและลูกบอลของเขานะ
ฟ้าเช่นลูก คิด
ไอ้เจ้าหลงบอกเบาๆตกใจ
อะไรอ่ะ
<laughs> เจ้าหลงตกใจเอ้ยเจ้าหลงตกใจอยากออกเลยตกใจโอ้โอ้โอ้ไม่ตกใจนะครับ อืม
ใจอ่ะ
ตกใจดิพี่ปลื้มพาเขาโคลงเคลงเมื่อกี้กำลังสนุกสนุกอยู่เลยพี่ปลื้มครับอย่าทำโคลงเคลงเจ้าหลงตกใจ
มาพาให้หลงพาเจ้าหลงนอนพาเจ้าหลง
นะ
พาเจ้าหลงนอนเลยนอนกอดกันอยู่ในนั้นล่ะ
กลัวกลัวกลัว
<laughs> กลัวดิพี่ปลื้มเขย่าว่า น่ารักมากเลยนะครับ
เฮ้ย
ถ้าเป็นเจ้ามาแชวนี่ดื้อสุดๆเลยนะ
ดื้อสุดๆเลยอ่ะ
<laughs> ใช่อ่ะไปเจ้าหลงอยากลงอีกแล้วเอ้า เขาก็เหมือนอยากลงนะครับเพื่อนๆแค่กลัวนะ เดินวนเวียนวนเวียนไม่ไปไหนเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ
เขาอยากเล่น
เฮ้ย
หรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
เขาอยากเล่นลูกบอลอะไรอย่าง
เอาอะไรส่งพี่ปื้มส่งให้พี่ปื้มส่งให้
จะร้อง
ไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ หมานักบอลหมานักบอล หมานักบอลไปแล้วไปแล้ว
มีหมาดับมีหมาดับบอลกับหมาดับเพลิง
หมานักบอล อ้าว
นักบอล
ช่วยพี่ปลื้มขึ้นเรือหน่อย เออน้องโปรดยื่นมือลงไป
ช่วยหน่อยโปรดช่วยหน่อย
น้องโปรดช่วยหน่อยน้องโปรดบอกกำลังพลิกตัวอยู่ น้องโปรดกำลังพลิกตัวอยู่ เออ โอเคครับวันนี้ก็พาเจ้าหลงมาเล่นน้ำสระนี้เป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยววันนี้ขอเด็กๆลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ